ครับ วันนี้มา พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องเสถียรแชร์แนลนะครับ วันนี้เรามาทำการ นะครับ ตัดหญ้าให้วัวนะครับ อันนี้นะครับ นี่ นะครับ วิถีบ้านนอกพื้นๆนะครับ นี่มาปลูกหญ้าเนเปียไว้นะครับ ปลูกหญ้าเนเปียไว้ อันนี้จะมาทำการตัดหญ้า ผมก็ปลูกไม่มากนะครับ เพราะว่าผมมีวัวอยู่สี่ตัวเองนะครับ วัวมีสี่ตัว ก็ปลูกหญ้าไว้ นะครับ นี่ รอบรั้วผมก็เอาต้นสักมาปลูกด้วยนะครับ นี่ หญ้าเพิ่งปลูกไม่นานนี่นะครับ ปลูกไม่นานนี่มันก็ขึ้นมาสวยอยู่นะครับ นี่เป็นลักษณะอย่างนี้เลย นี่นะครับ เนี่ยผมก็ปลูก ไว้ใกล้ๆทางเดิน เวลาตัดก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราตัดไปแล้วก็จะเอาไปปั่น นำไปปั่น แล้วก็จะไปให้วัวนะครับ ผสม อาหารให้มันนะครับเนาะ เพราะวัวของผมก็มีสี่ตัวเองนะครับ ง่ายๆนะครับ ประเพณีแบบพื้นๆ เราทำกันแบบ ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ เดี๋ยวตอนเจอตอนปั่น ตอนเอาอาหารให้วัวนะครับ วัวของผม นี่เอารถซาเล้งมาใส่ นะครับ มันประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ